นิทานชาดก เรื่อง เขาดีก็ต้องเลี้ยงให้ดี ในอดีตกาลนานมาแล้ว ครั้นพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติ ณ เมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพ่อค้าในอุตรปัทชนบท ก็ในชนบทนั้นมีพ่อค้าม้าอยู่ประมาณ500คน ครั้งหนึ่งพ่อค้าม้าคนหนึ่งนำม้า500ตัว มุ่งหน้าไปขายยังเมืองพาราณสี ในระหว่างทางได้แวะพักที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองพาราณสีนัก หมู่บ้านนั้นเมื่อก่อนเป็นบ้านเรือนของเศรษฐีที่มั่งคั่งมาก แต่ตอนหลังได้ถึงความเสื่อมสิ้นไปตามกาล เหลือเพียงหญิงชราคนหนึ่งอาศัยอยู่ พ่อค้าม้านั้นจึงเข้าไปหานาง แล้วขอพักอาศัยชั่วคราว โดยจะจ่ายค่าเช่าให้ นางก็ยินดีให้พักกันได้ ในวันนั้นเองนางลาซึ่งเป็นแม่ม้าอาชาไนยตัวหนึ่งได้ตกลูกมาเป็นเพศผู้ พ่อค้าม้าพักอยู่ 2-3 วัน ก็ลาหญิงชราเดินทางต่อ นางจึงทวงค่าที่พัก พ่อค้าม้าก็บอกว่าไม่ลืมข้อตกลงและจะจ่ายให้ นางจึงต่อรองว่าถ้าจะให้ค่าเช่าก็ขอแลกเป็นลูกม้าตัวนี้แทนค่าเช่าได้หรือไม่ พ่อค้าม้าก็ตกลงให้ลูกม้าแก่นางแล้วเดินทางต่อไป หญิงชรานั้นปลูกความรักเสน่หาในลูกม้า เหมือนเป็นลูก ได้เลี้ยงดูด้วยข้าวเปลือกและหญ้าที่เหลือเดนจากม้าที่มาพัก จำเนียงกาลผ่านไป พ่อค้าโพธิสัตว์ได้ต้อนม้า500ตัวไปขายที่เมืองพาราณสี และผ่านหมู่บ้านของหญิงชรานั้นเหมือนกัน ขณะนั้นลูกม้าอาชาไนยกำลังกินรำอยู่ ม้าที่มาทั้งหมดไม่มีแม้นสักตัวเดียวที่กล้าเข้าไปเหยียบชานบ้านนั้น ทำให้พระโพธิสัตว์สงสัย จึงเข้าไปไต่ถามหญิงชราว่าที่นี้มีม้าอยู่หรือไม่ นางก็ตอบว่ามีลูกม้าตัวหนึ่ง ตอนนี้ออกไปหากินอยู่ ใกล้พลบค่ำก็จะกลับมา พระโพธิสัตว์จึงพักม้าไว้ข้างนอกแล้วนั่งคอยลูกม้าอยู่ ลูกม้าอาชาไนยเมื่อหากินจนถึงเย็นแล้วก็กลับที่พัก พระโพธิสัตว์จึงพิจารณาดูลักษณะนานาประการ ก็ทราบได้ทันทีว่าเป็นม้าสินธพชาติอาชาไนยที่หาค่ามิได้ จึงดำริว่าควรที่เราจะจ่ายเงินให้หญิงชราเจ้าของแล้วนำไปเลี้ยงดู คิดแล้วก็ขอพักอยู่ที่บ้านนั้น แล้วพักม้าทั้งหมดไว้นอกรั้ว พ่อค้าโพธิสัตว์พักอยู่ 2-3 วัน พอเลี้ยงม้าอิ่มหนำดีแล้วก็ไปขอลูกม้ากะหญิงชรา โดยยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ นางจึงตอบทันทีว่าอย่าได้หวังเลยที่ตนจะขายลูกม้าที่ตนรักเหมือนลูก พ่อค้าจึงถามว่านางดูลูกม้าอย่างไร นางก็ตอบว่าเลี้ยงด้วยรำบ้าง ให้กินข้าวบ้าง บางครั้งก็ให้กินข้าวตัง บางคราว ก็ให้กินหญ้าที่เหลือเดนจากม้าอื่นๆ บางคราวก็ เอา รำต้มเป็นยาคูให้ดื่ม เป็นดังนี้เสมอมา พ่อค้าจึงต่อรองกับนางว่าถ้าให้ม้าตนไปตนจะเลี้ยงม้านี้อย่างดี จะให้กินอาหารที่มีรสเลิศเจือด้วยนมสด ที่อยู่ก็จะให้สร้างอย่างดี ดาดเพดานด้วยผ้าที่สะอาดบริสุทธิ์ จะให้ยืนอยู่บนแท่นอย่างดี แทนยืนบนพื้นดินที่ขรุขระ เมื่อนางได้ยินดังนั้นก็ตอบตกลงว่า พ่อมหาจำเริญ เมื่อท่านจะเลี้ยงดู ลูกของเราให้เป็นสุขสบาย อย่างนี้ ลูกของเราคงจะได้รับความสุขสำราญ ก็ขอให้ท่านพาลูกของเราไปเลี้ยงดูเถิด พระโพธิสัตว์จึงวางถุงเงิน6ถุง ซึ่งมี เงินอยู่ถุงละ 1,000 กหาปณะไว้ที่เท้าทั้งสี่ เท้าละ1ถุง ที่หาง1ถุง และที่หัว1ถุง แล้วให้นางนุ่งห่มผ้าใหม่ แต่งตัวเรียบร้อยเป็นอันดีแล้วมายืนที่หน้าลูกม้า ลูกม้ามองหญิงชราแล้วก็น้ำตาไหล นางจึงลูบหลังมันแล้วกล่าวว่าลูกรัก พ่อค้าเขาให้ค่าจ้างแม่แล้ว เจ้าไปอยู่กับเขาเถิด ลูกม้าจึงยอมไปกับพ่อค้าโดยง่ายดาย เมื่อไปพักในที่แห่งหนึ่ง พระโพธิสัตว์ต้องการจะทดสอบดูว่าลูกม้าสินทบนี้จะรู้พลังของตัวเองหรือไม่ จึงต้มรำข้าวเป็นยาคูแล้วใส่รางให้ลูกม้ากิน ลูกม้าคิดว่าเราจะไม่กินอาหารอย่างนี้อีก จึงไม่ต้องการกินยาคูนั้น พระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่าเจ้าเคยบริโภคหญ้าที่เป็นเดน เคยบริโภคข้าวตังและแป้งจี่มาแล้ว นี้เป็นอาหารของเจ้า เพราะเหตุใดเดี๋ยวนี้เจ้าจึงไม่บริโภคเล่า ม้าสินทบ ได้ฟังดังนั้นได้ตอบว่า ท่านมหาพรหมในที่ใดคนทั้งหลายไม่รู้จักสัตว์โดยกำเนิด หรือโดยวินัยคือการฝึกหัด ในที่นั้นข้าวตังและแป้งจี่จะมีเป็นอันมาก ส่วนตัวท่านรู้จักข้าดีแล้วว่าม้าตัวนี้เป็นม้าชั้นสูงเพียงใด ข้าก็รู้อยู่ เพราะอาศัยตัวท่านผู้รู้อยู่จึงไม่บริโภคแป้งจี่ของท่าน พระโพธิสัตว์ฟังแล้ว จึงปลอบใจลูกม้านั้นว่าเราประสงค์จะลองใจเจ้าจึงได้ทำไปเช่นนั้น อย่าได้โกรธเคืองเลย ดังนี้แล้วให้บริโภคอาหารอันโอชารส จากนั้นได้นำม้าทั้งหมดไปที่ท้องพระลานหลวง จัดการให้ม้า500ตัวไว้ด้านหนึ่ง วงม่านไว้อีกด้านหนึ่ง แล้วให้ลูกม้าสินธพเข้าไปอยู่ในม่านนั้น พระเจ้าพาราณสีเสด็จมาทอดพระเนตรม้าทั้งหมด เห็นเขาแยกม้าไว้อย่างนั้นจึงตรัสถาม ทรงสดับว่าม้าที่แยกไว้นั้นเป็นม้าสินธพชาติอาชาไนย มีความว่องไวเป็นพิเศษจึงตรัสให้พ่อค้าแสดงให้ดู พระโพธิสัตว์จึงขึ้นหลังม้าแล้วควบม้าสินธพรวดเร็วปานลมพัดจนมองไม่เห็นว่าวิ่งเร็วแค่ไหน ต้องใช้ผ้าแดงผูกไว้ที่ท้อง จึงสังเกตเห็นได้จากการเคลื่อนไหวของผ้าแดง และได้แสดงความสามารถอย่างอื่นอีกจนกระทั่งพระเจ้าพาราณสีทรงพอพระราชหฤทัย พระราชทานตำแหน่งอุปราชให้แก่พระโพธิสัตว์ และทรงอภิเษกม้าสินธพให้เป็นอัศวมงคลประจำพระองค์ พร้อมรับสั่งให้สร้างที่พักพิเศษเฉพาะพระราชทานให้เพื่อให้อยู่สุขสบาย สาระจากชาดก ธรรมดาผู้เป็นอาชาไนยคือผู้ฝึกฝนอบรมมาดีแล้ว ผู้มีพลังในตัวมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน ย่อมเป็นผู้ไม่เห็นแก่ปากแก่ท้อง จะกินเพื่อให้อยู่รอด มิใช่กินเพื่อให้อร่อย มีเหตุผลในการกินว่าอย่างไรสมควร อย่างไรไม่สมควร ดังนั้นจึงสามารถสงเคราะห์คนอื่นให้อิ่มใจ ให้มีความเบิกบานใจได้ โดยไม่เลือกที่รักผักที่ไม่ชอบ และตัวเองก็ไม่เดือดร้อนในเรื่องนี้ด้วย ตรงกันข้ามคนที่เห็นแก่ปากแก่ท้อง เห็นแก่กินเป็นเรื่องใหญ่ มักจะยุ่งยากยุ่งเหยิงในเรื่องกิน สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ผู้ปฏิบัติจัดทำ กลายเป็นคนเลี้ยงยากไปในที่สุด อันหนึ่งไม่ว่าคนหรือสัตว์หากเป็นชาติอาชาไนย ย่อมควรได้รับการเลี้ยงดูที่เหมาะสม มิใช่ปล่อยให้มีชีวิตอยู่ตามยถากรรม ผู้ที่ฉลาดย่อมเลี้ยงดูผู้เช่นนั้นอย่างเหมาะสม เพราะผู้เป็นอาชาไนยนั้นย่อมมีพลัง มีความสามารถสนองงานที่ต้องการได้มากกว่าคนหรือสัตว์ปกติธรรมดาหลายเท่า ผู้ได้ปกครองหรือครอบครองผู้เป็นอาชาไนย ถือว่าเป็นผู้มีรัตนชาติอยู่ในมือแล้ว ถ้าหากไม่รู้จักใช้ ไม่สนใจเหลียวแล หรือไม่รู้จักรักษาไว้ให้ดี ย่อมถือว่าเป็นผู้ไร้วาสนาโดยแท้ เหมือนไก่ได้พลอย แต่ไม่รู้จักคุณค่าของพลอยฉะนั้น